มกราวันที่ 2 ขายเชื่อรถยนต์รุ่นโตโยต้า 2000 GT คันละ 200,000 บาท จำนวน 2 คัน ให้กับบริษัทบีบิ๊กจำกัด โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 001/00002 เราจะมาบันทึกรายการบัญชีกันนะคะ คลิกที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกที่ Workflow แล้วก็ Invoice สินค้า คลิกขวา วันที่ 2 มกราเป็นขายเชื่อ กดโอเคค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าเพิ่ม หรือไม่ก็ F10 เพิ่ม เลขที่อ้างอิงไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเครื่องจะรันให้เอง เปลี่ยนวันที่ วันที่ 2 01 58 ลูกหนี้ ใส่จุดกด Enter ลูกหนี้เป็นบริษัทบีบิ๊กจำกัด กดเลือก โอเค แผนกให้ใส่ 00 T ให้ใส่เป็นเลข 1 รหัส NE-01 กด Enter รถยนต์รถรุ่นโตโยต้า 2000 GT จำนวน ขายเชื่อไปทั้งหมดจำนวน 2 คัน มูลค่า 200,000 บาท กดโอเคค่ะ ทั้งหมดยอดรวมเป็น 400,000 กดบันทึก หรือไม่ก็ F10 เครื่องจะรันข้อมูลให้โปรดรอสักครู่ กด F10 ต่อค่ะ แล้วก็กด No ไม่พิมพ์นะคะ